รบกวนกดจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆใครจะเอาเลขหางประทัดรัฐบาลไทยนะเจ๊จะ จะให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ add ลิงก์ด้านล่างนะคะคนที่อยากจะเห็นเลขเจได้เลขคืออันนี้คือเหตุผลนะทำไมถึงเจนุกต้องให้ add ลิงก์ด้านล่างบ่อยๆเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ ปลอดภัยที่สุดค่ะนะคะทุกคนสังเกตว่าตอนนี้เพจมันปิดกั้นหนักมากไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่คนไหนแม่แม่อาจารย์คนไหนเพจปิดกั้นหมดนะคะตอนนี้ที่ทำได้คือให้แคปแนวทางที่ลิงก์ด้านล่าง ให้แคปแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นค่ะแม่แม่นะเข้าใจเจนุ้งหน่อยนะเพราะเพจมันปิดกั้นเนาะ นะคะแล้วก็ นะคะแล้วเจ๊ก็ฝากฉลกฝากดวงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะก็ใครอยากได้แนวทางแล้วคนที่เขาแบบคนที่เขาจะกดลิงก์ด้านล่างและเข้าไปดูแนวทางคือคนที่เขาแบบเอออยากได้แนวทางจริงๆนะคะก็เป็นการแบบ เออใครอยากได้แนวทางเจอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ว่ากันไปนะจ๊ะ อ่ะทุกคนขาเดี๋ยววันนี้เจ๊จับปิงปองตอนหวยลาวเลยจับปิงปองตอนหวยลาวเลยนะคะจับตอนหวยลาวเลย ใครเห็นลิงก์ด้านล่างที่เจนุให้บ้างคะ พี่ม้าหิวเงินแม่ต้องยิง ad โอ้โหแม่เคยยิงหมดเดือนละสี่ห้าหมื่นมันไม่ช่วยเลยเลยมินนี่ มินนี่เชื่อไหมก่อนนะเนี่ยคือยิง ad คือยิงแค่แบบยิงพวกแบบ โพสอะไรอย่างเงี้ยหมดห้าหมื่นสี่หมื่นมันไม่ไม่ไม่ได้ผลอะไรเลยอะ แต่เวลาพอแตกสามตัวรัฐบาลไทยคือกลับได้ผลกว่านะคะต้องรอแตกสามตัว มินนี่เจลองทำหมดทุกอย่างแล้วยิงสารพัดหมดเดือนละสี่ห้าหมื่นก็ไม่ช่วยคือเจแบบมันก็ไม่ไหวจะจ่ายแล้วไงเออเราก็ไม่ได้แบบมีเงินขนาดนั้นเนาะ เออนึกออกไหม อ่ะทุกคนขาเดี๋ยวนี้บ่ายน่าเกลียดมากเออใช่คุณพี่นี้บ่ายออกน่าเกลียดตองเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะให้มันออกน่าเกลียดเถอะ นะคะเพราะว่ามันออกดีมาหลายวันแล้ว สวัสดีค่ะอ่ะเจ็ดร้อยหกสิบคนเจนุกรบกวนกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้ไหมใครเข้าได้แล้วบ้างบอกว่ามาจากเจนุกได้นะ เดี๋ยวเจ๊ลงหางประทัดให้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊รีบลงเลขหางประทัดให้เลย นะคะ เดี๋ยวเราเจอวันนี้มีหวยลาวเนาะวันนี้เจ๊จะอยู่แต่ที่พักนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนก็อาจจะมีเวลานั่งไลฟ์สดนั่งคุยกับทุกคนเนาะ นะคะแม่ๆทุกคนค่ะเมื่อคืนดาวโจนส์เจ๊ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าเนาะแต่ก็อันนี้คือบอกตรงๆว่าช่วงเนี้ย ดาวโจนส์คำนวณง่ายสองอาทิตย์นี้ ระวังโรคกระเพาะค่ะเอาแต่แปดสิบหกพอค่ะ พอทานข้าวช่วงสิบโมงคือเจ๊กินข้าวเที่ยงอยู่แล้วถ้าถ้าโดยพื้นฐานถ้าไม่ได้ทำ ไอ เอฟ นะ ก็จะกินข้าวเที่ยงอยู่แล้วโดยปกติก็เลยแบบอ่ะถือว่าเป็นเริ่มไลฟ์สดใหม่ๆเจ๊พูดว่าทุกคนจำเจนุกไว้นะ ตอนนี้ทุกคนติดตามเจ๊คนดูร้อยสองร้อยสามร้อยทุกคนจำเจ๊ไว้นะวันข้างหน้าต่อให้เจ๊จะดัง หรือไม่ดังถ้าเจ๊ดังขึ้นเจ๊เป็นแบบไหนเจ๊จะเป็นแบบนั้นค่ะเจ๊ไม่เปลี่ยนเจ๊คนเราอ่ะถ้านิสัยแบบไหนอ่ะทุกคนสังเกตง่ายเขาไม่ฝืนตัวเองหรอก คือถ้าเราเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นตลอดเจ๊ไม่ได้บอกว่าเจ๊เป็นคนดีนะคะแต่แค่แบบว่าเอ้ยให้ทุกคนดูเจ๊ไปแล้วกันว่าเจ๊แบบ เจ๊เปลี่ยนไปหรือเปล่าทั้งนั้นที่เอ้ยทุกคนก็เห็นว่าเจ๊ดังขึ้น
ชอบ
นะคะแต่ว่าให้ทุกคนดูเจ๊แล้วกันเนาะว่าแบบ เอ้ยเป็นยังไงเนาะรอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ถ้าจะเข้ากลุ่มกลุ่ม วี ไอ พี ทัก inbox เพจนี้ได้เลย
ไต้หวันแม่สาวเด้ง
เออเห็นแล้วมันบอกแล้วโอ้ยทำไมอ่ะ
หล่อออก
นะคะไม่กินแป้งกินโปรตีนก็พอแล้วค่ะใช่เพราะเออไม่กินแป้งเนาะอ่ะทัก inbox ข้อความใครจะ สมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะแต่ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีก็จิ้มลิงก์ด้านล่าง ใช่ค่ะไม่เคยเห็นเจ๊โกรธเลย ถึงมีคนปลอมเจ๊ก็ไม่วีนโมโหสงบ เออเจ๊ก็ไม่รู้จะโกรธไปทำไมอะค่ะอีพวกมิจฉาชีพเลขหางประทัดอะไรคะ ฉันให้แล้วไงพวกเธอเนี่ยนะ ให้แคปให้ดูแค่นี้นะคะ เออหนึ่ง สองสามสี่ห้า อย่าลืมนะกลับหัวเก้าด้วยเด้อเก้ากับหกน่ากลัวนะเก้ากับหกพาทุกคนชิบหายมาหลายคนแล้วนะอีเลขเก้ากับเลขหกจริงๆอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริง
ควรว่ามึงไม่ควรพูดว่าวุ้น
อย่าเข้ากลุ่มถ้าใครจะสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพของเจ๊นะให้ทัก inbox ข้อความแล้วจะเจอลิงก์ให้กดเข้าคลิกกดเข้าได้เลยติดตามเจนุตั้งแต่ไลฟ์ใหม่ๆเลยค่ะน่ารักที่สุดสองงวดแล้วที่โทรศัพท์พังอดเลยเจไม่เป็นไรค่ะลูก เจเป็นคนจิตใจดีนะโอ้ยขอบคุณค่ะพี่เจนุก็เป็นของเจแบบเนี้ยละค่ะ เจ๊สวยชมอะไรขนาดนั้นเนี่ยวันนี้ทุกคนจะเอาอะไรสามตัวเราอ่ะ วันหลังมาแอวเชียงรายบ้างนะคนเชียงรายก็รักเสมือนได้ค่ะ และแอดมินตอบนะแอดลิงก์ที่เจ๊ปักเอ้ย ที่เจ๊แปะในข้อความได้เลยนะคะเวลาทุกคนทัก inbox มาจะเจอลิงก์ให้กดสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นี่มึงจะเล่นไพ่กันอีกเหรอ ถามจริง
จริง
เฮ้ย เจ๊มาไต้หวันไหนแล้วครับ ที่ทุกคนยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเจ๊เลยเหรอ อ่ะขอถามหน่อยเจ็ดร้อยคน ใครยังใครไม่เคยเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพกลุ่มเจ๊นุกบ้างเอากลุ่มจริงๆพิมพ์เลขหนึ่งมา พี่ติดตามน้องนุกน้องนุกพูดดีไม่ด่าพี่ชอบเจนุกดูเวลาไลฟ์สดขอบคุณค่ะพี่จุฑามีเจนุกชอบพี่พี่จุฑามณีน่ารักมากเลยนะพี่จุฑามีเป็นคนที่ มีแต่พลังงานบวกไม่ว่าเจจะเข้าหรือจะหลุดพี่จุฑามณีก็แบบว่า เหมือนแบบ เหมือนชเหมือนก็ยังให้กำลังใจกันแบบ พูดแต่สิ่งดีๆอะค่ะไม่แปลกเลยพี่จุฑามณีแบบมีโชคมีลาภกับเจนุกบ่อยๆเนาะ อ่ะใครยังไม่เคยเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเจ๊จริงๆเลย เอาแบบจริงๆอะค่ะพิมพ์เลขหนึ่งมา เอาแบบจริงๆนะพิมพ์เลขหนึ่งกลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพของเจนุก อ่ะขอจริงๆอ่ะ อ่ะทุกคนที่กดเลขหนึ่งจิ้มลิงก์ด้านล่างและทักหาแอดมินได้เลยโอนเงินนะคะสองร้อยเก้าสิบสองบาทโอนเงินนี้ไม่ได้คือทุกคนจะเป็นบูชาสบู่ เป็นสบู่มูเตที่ที่เจเคยขายนะคะ สบู่มูเตเนี่ยนะคะจะมีเลขสบู่ด้วยอยู่ในกล่องและก็แถมธูปให้ฟรีห้าแท่งโคตรคุ้มบอกเลย สองร้อยเก้าสิบสองบาทนะคะบูชาสบู่แถมธูปฟรีห้าแท่ง ตลอดชีพ กดลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยนะคะ กดลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยค่ะ เออลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นลิงก์ของเจ๊เองจริงๆลิงก์จริงๆเลย ชื่อบัญชีณัฐนันท์อ่วมแก้ว ชื่อณัฐนันท์อ่วมแก้วนะคะชื่อบัญชีอันนี้คือชื่อจริงๆนะคะ ไปวัดไอ้ไข่ขากลับแวะดีดีรีสอร์ทบ้างสะพานอ้าว อ๋อดีดีรีสอร์ทอยู่แถวนี้หรอคะพี่แม่บ้าน เข้ามาดูชอบน้องหนูพูดจาเพราะ เลขสบู่ของเจนุก็ปังมากๆจะมีเลขสบู่ด้วยถูกต้องค่ะ อ่ะ